สวัสดีครับท่านสมาชิกท่านผู้ชมครับ TrueVisions นำเสนอการแข่งขันฟุตบอล M-150 แชมเปี้ยนชิพนะครับ ฤดูกาล 2020 ครับนี่เป็นเกมจากสนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีครับ ทีมเจ้าบ้านนะครับอุทัยธานี FC ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของชัยนาทฮอร์นบิลครับ เกมในครึ่งเวลาแรกเริ่มต้นครับ ชัยนาทฮอร์นบิลนะครับเป็นฝ่ายขี่ลูกเริ่มเกมก่อนครับบุกขวาไปซ้ายในจอภาพนะครับ แล้วก็ปาร์คจายองครับ รออยู่ เจษฎากรนี่มาช่วยสกรีนให้เปิดย้อยมาเสาไกลคราวนี้ขึ้นมงได้แต่ว่าเบาไปนิดนึงครับ ขวามีเจษฎากรเติมมาให้ไม่ได้ครับย้อนหลังมาให้นัชนนท์ครับกดลูกนี้บทแล้วก็ไม่เข้ากรอบ
แต่จังหวะยิงเนี่ย มันบดไปนิดนึงครับแล้วก็บอล
อันเดรลุยส์ครับตามมาเก็บตกได้อันเดรลุยส์คืนย้อนหลังมา บอลของวุฒิไกรเปิดต่อมามงคลชัยซัดทันทีครับ จาเดลมงชงได้แล้วก็ปรินซ์มงซ่าเกี่ยวลูกนี้จิ้มโดนไม่เต็มเท่าไหร่ครับโอ้ปรินซ์มงซ่าครับ หลุดไปนะน่าจะมีปลายนิ้วของกิติพันธ์ด้วยนะครับ อัมบงซ่าให้มา แทงต่อทันทีมีโอกาสป่าเรียกลูกนี้บอลย้อนหลังแล้วมีตัวเติมยิงเข้าไปเลยครับโอ้โหชาเดลซัดลูกนี้กระจุยครับอุทัยธานีได้ประตูขึ้นนำชัยนาทฮอร์นบิลไปแล้วครับ
บอลจากพัทรพลครับส่งมาที่โมเรราครับปาดเข้าไปเลยปิ๊งกับบงซ่าไปครับเสาสองมียาเดลครับ ตั้งเท้าแปรโอ้โห ถือว่าเลือกมุมแปรได้ดีมากครับ เบียดเสาเข้าไปเลยครับทางกิติพันธ์เนี่ย พยายามจะพุ่งแต่แล้ว
บอลยาวให้กับจาเดล คืนแล้วอัมบงซ่าครับเก็บตกยิงนะมีบอลแฉลบด้วยนะครับราเฟลโคโยดีดดีภูมิพัฒน์เปิดมายังถึงเดลุยสจะแต่งออกวงนอกหลบมาได้หนึ่ง ยังตัดเข้ามาแล้วจ่ายมาถึงราเฟลโคโย ราเฟลไหลผ่านมาเดียวๆแฮร์ริสันครับชิปลูนี้แล้วก็1-1ครับ โอ้โหมาได้ในนาทีสุดท้ายนะครับของครึ่งแรกครับชัยนาทฮอร์นบิลตีเสมอได้สำเร็จครับ
ดูภาพช้าครับจังหวะ โคโยไหลโอ้โหไม่ล้ำครับ แล้วก็ ยิงนิ่มๆเลยครับ คือไม่มีคนจับตอน เฮซันเนี่ยวิ่งไปหาที่ว่างนะครับมีแต่คนดูบอลครับนี่ครับ เลยว่างเลยครับ
แล้วสินก็เป่าจบครึ่งเวลาแรกไปแล้วด้วยนะครับ
ก็เป็นทางด้านของอุทัยธานี FC ครับเสมออยู่กับชัยนาทฮอร์นบิล 1-1 ครับ
แล้วนี่กลับมาได้เร็วครับพรินซ์มงซ่า ดึงจังหวะเจอกับการนายหลบการนายมาได้แล้วครับหลุดก็เอาระเบียดลูกนี้ด้านหลังสินเป่าจุดโทษนะครับ โอ้โหการนายเสียท่ากับพรินซ์มงซ่า
ครับแล้ว มีมือเนี่ยนะครับไปดึงด้วยครับ นี่ครับ
โรดริเกสโซเอล่าวิ่งเข้ามาแล้วก็ซัดลูกนี้เซฟได้ครับโอ้โหแต่คุบอยู่บนเส้นเลยครับกิติพันธ์
โรดริเกสโมเรราแปรโอ้โหเบาด้วยครับแล้วก็ไม่มุม ทาง
แฮร์ริสันครับยิงลูกนี้โอ้โหเฉียวเสาแรกครับ พุ่งมานี่เหมือนจะเช็คไปแล้วนะครับสิทธิกร
ดูครับปุ๊บ
โอ้ตอนนี้ชัยนาทหลุดมาเดลุยส์ถึงเส้นหลังชิปมาเสาไกลเน่งๆยิงแล้วก็โอ้โหไม่เหลือครับแซงนำ เฉียบขาดกว่าครับ และเกมนี้นี่เหมาคนเดียวแล้วครับแฮร์ริสันคาโดโซครับ
ดูครับ จังหวะโคโยเนี่ย ชิ่งมาให้ยังเดนลุยครับ วิ่งเข้ามาโอ้โหโล่งอีกแล้วครับทางคาโดโซ่ครับไม่มีตัวประกบเลยครับ ตัวประกบเนี่ยวิ่งไปทางภูมิพัฒน์กันหมดนะครับแต่ว่าเสาสองนี่
โมเรล่าเตะมุมเปิดโค้งเข้ามาได้โขกลูกนี้ปัดบนเส้นซ้ำจ่อๆครับโอ้โห2-2ไปแล้วครับเอาละครับเดี๋ยวดูว่าใครแฮตทริกก่อนครับเกมนี้ ทั้งไทสันและก็จาเดล
นี่ครับลูกแต่มุมของเมราปริ้นเนี่ยมงบอลไปตกพื้นนิดนึงครับทำให้กิติพันธ์เนี่ยต้องปัดออกมานะครับ ไม่กล้ารับแล้วสุดท้ายเนี่ยปัดออกมาตรงหน้า
เอาละครับเกมเล่นต่อไปแล้วเดลุยส์แต่งเข้ามาสวยครับเดลุยส์จะจ่ายให้ลูกนี้มีโอกาสลาเฟลซัดลูกนี้โอ้โห3-2ครับ เกมนี้เป็นไปได้หมดแล้วครับมี5ประตูไปแล้วครับและลาเฟลโคโยครับซัดให้ชัยนาทครับขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง
ทางด้านซ้ายนะครับทางภูมิพัฒน์เนี่ย มันจะเป็นคาโดโซ่นะครับที่ไหลมาให้โอ้โห นี่ครับ ไอซันคาโดโซ่ครับไหลต่อมาให้เฟโคโยแล้วก็ โอ้โหยิง
วิชานะทุ่มให้กับจาเดลดีดกลับมาวิชาญได้ไหมตั้งป้อมเปิดโด่งลูกนี้บอลย้อยแล้วก็ออกขวาไม่อยู่โดนซ้ำลูกนี้ตีเสมอครับโอ้และเป็นแฮตทริกด้วยครับของจาเดลความผิดพลาดจากกิติพันธ์แสนสุขครับออกมาตัดบอลไม่ดีโดนลงโทษเลยครับ
ดูครับ จังหวะวิชาญหยอดเข้าไปแล้ว รับโอ้โหไม่มีอะไรเลยครับตรงนั้น รับแล้วหลุดเองครับ เรียบร้อยเลยครับ นี่ครับ ปุ๊บ
การของชัยนาทครับ ปั่นโด่งลูกนี้เข้ามาโขกสกัดได้ครับ และผู้ตัดสิน เป่าหมดเวลาการแข่งขันครับอุทัยธานีครับ จบเสมอกับชัยนาทฮอร์นบิลแบบสุดมันนะครับ3-3ครับ
กีฬาสดที่เดียวต้องที่ True Vision เท่านั้น อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน คุณจะได้ไม่พลาดคลิปกีฬาดีๆของ True Vision